เกาหลี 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม และยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการเยาวชนเปิดโลกอีกครั้ง อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น ในตอนนี้ประเทศที่น่าสนใจที่เราได้เลือกไว้คือประเทศเกาหลี ด้วยความที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น โลกของเราได้เห็นภาพของเกาหลีมากมายผ่านภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และวงการบันเทิงเพลง K-POP ในวันนี้เป้าหมายของเราคือจะพาท่านเจาะลึกเข้าไปอีกในด้านของเกาหลีที่ท่านอาจจะไม่เคยเจอ โดยผู้ที่จะมาช่วยเราทำการขุดเจาะข้อมูลในครั้งนี้คือเหล่านักเรียนไทยในเกาหลี ผู้มีประสบการณ์โดยตรงมานั่นเอง เรามาเริ่มจากการถามเหตุผลที่พวกเขาเลือกมาเรียนในประเทศเกาหลีกันดีกว่าครับ
ชื่อลิลลี่ศิรินโอภาสานนท์นะคะ ตอนนี้อายุ 26 เรียนเอกไวโอลิน จบจาก Korean National University of Arts แล้วก็เป็นนักเรียนทุน AMA Plus Scholarship ในส่วนของลิลลี่ก็คือแบบตอนแรกลิลลี่เรียนเอกไวโอลินใช่ไหมคะ ก็เคยเรียนอยู่ที่นิวยอร์กเคยเรียนอยู่ที่อเมริกา แต่พอทีเนี้ยพอเราเริ่มติดตาม competition พวกการแข่งขันระดับโลกต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มสังเกตแล้วว่า เอ๊ะทำไมคนเกาหลีได้รางวัลทำไมคนเกาหลีชนะเยอะจังเลย เราก็เลยเริ่มสนใจแล้วว่าอ่ะ ประเทศนี้เขาแบบเขามีการในการสอนยังไงในการ train คนหรือว่า มีระบบโรงเรียนดนตรียังไงเขาถึงได้สร้างคนเก่งๆได้เยอะขนาดนี้ก็เลยเป็นจุดประกายแรกที่แบบอยากเข้าไปเรียนที่เกาหลีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อคานิงนะคะ ตอนนี้ก็อายุ 25 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยยอนเซค่ะ เป็นระดับปริญญาโทค่ะ เอกInternational Cooperation ค่ะ feel เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ รู้สึกว่าประเทศเนี้ยคือนอกจากที่เรารู้จักในอุตสาหกรรมดนตรีหรือเพลงหรือภาพยนตร์หรือซีรีส์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศเขาก็ให้ความสำคัญกับเป้าหมายของสหประชาชาติด้วย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากมาเรียนต่อด้านนี้แล้วไม่ได้ต้องไปประเทศไหนที่ไกลมากเกาหลีก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีด้วย แล้วก็เป็นคนชอบวัฒนธรรมเกาหลีตั้งแต่เด็กๆด้วยอะค่ะ มันก็หลายๆอย่าง
สวัสดีครับ ชื่อพิชราจารุณนะครับ ซึ่งตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยซงชิลเรียนป.โทอยู่นะครับคณะGlobal Media ครับผม สาเหตุที่เลือกเกาหลีก็เป็นเพราะว่าชอบเทคโนโลยีของเกาหลีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยมีอะไรที่ตอบโจทย์เรา เยอะนะครับอย่างเช่นการซื้อใช้จ่ายบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันตอบโจทย์เราก็เลยเลือกเกาหลีครับ
ในส่วนหัวข้อแรกของเรานั้นคือ ประเทศเกาหลีเหมาะกับคนแบบไหน
เหมาะสำหรับคนที่ค่อนข้างจะ มีความกระตือรือร้นเข้าสังคมได้แล้วก็เป็นคนที่ ต้องขยันมากกว่าปกติหมายถึงใฝ่เรียนรู้แล้วก็จะต้อง มีความที่ว่ากล้าที่จะพูดตรงๆ
เป็นประเทศที่เหมาะกับการไปแสวงหาโอกาสเหมือนกันนะคะ คือเกาหลีเป็นประเทศที่ competitive ค่อนข้างสูงทีนี้สำหรับคนที่จะไปเรียนหรือจะไปหาโอกาสการทำงาน มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีแฟชั่น มีสไตล์เพลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เหมาะกับการไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ
คนถ้าเป็นแบบประเภทแบบ introvert extrovert อะไรเงี้ยค่ะคิดว่าอยู่ที่นี่ได้ทั้งสองแบบไม่ว่าเราจะขี้อายหรือว่ากล้าแสดงออกนี่ว่าที่นี่ก็เปิดรับทั้งสองแบบนี้ค่ะ
ต่อด้วยหัวข้อต่อไปของเรา เรื่องของโอกาสทางการทำงานสำหรับคนไทยในเกาหลี
คนไทยนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่ใช่สายภาษาเนี่ยจะโอกาสการทำงานอาจจะยากกว่าประเทศชาติอื่น
ล่ามอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นที่ต้องการเยอะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะเหมือนเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งของประเทศเกาหลีเวลาที่เขาอย่างเช่นบริษัทเครื่องสำอางหรือว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะคนไทยก็จะมาใช้บริการเยอะ
ประเทศเกาหลีไม่ได้กีดกันคนต่างชาติหรอกค่ะ แต่ว่ามีการแข่งขันที่สูงมากเนี่ยก็คือเด็กเด็กเกาหลีเองบางทีก็ยังไม่มีงานดังนั้นชาวต่างชาติที่ต้องการทำงานในประเทศเนี่ย ถ้าเราต้องการให้ได้งานจริงๆก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่สูงมากพอสมควรถึงจะได้งานนั้น
และคิดว่าเรื่องความกดดันต่างๆในเกาหลีมีผลต่อผู้อยู่อาศัยยังไงบ้างครับ
คนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะ value ความ hard working เขา value ความ hard working จากชั่วโมงในการทำงานยิ่งทำงานเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนกับว่าเขาเก่งมากขึ้นเท่านั้นอะไรเงี้ยแทนที่จะเช็คที่ performance หรือว่าแบบ progress อะไรเงี้ยอย่างโรงเรียนที่นิ้งเรียนอย่างเงี้ยเหมือนถ้านอกเวลาเรียนอย่างเงี้ยเราไปขอใช้ห้องเรียนเต้นเนี่ยเป็นห้องซ้อมเต้นเขาก็อนุญาตให้ใช้นะคะแต่เขาจะดูเราผ่าน CCTV ว่าเราตั้งใจซ้อมเต้นมากแค่ไหนหรือกับการทดสอบแต่ละครั้งมากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เกาหลีเป็นประเทศที่จริงจังที่รู้สึกว่าเป็นประเทศที่แบบจริงจังมากที่สุดประเทศหนึ่งเลย ถามว่ากดดันไหมกดดันแน่นอนค่ะแต่ในความกดดันนั้นน่ะก็มีข้อดี ในความที่ทุกคน hard working มันก็ทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นดีแล้ว แต่ก็ยังสามารถดีขึ้นไปอีกได้ค่ะ มันก็เลยเป็นการ create อะไรใหม่ๆ
มันไม่ได้หมายความว่าคนไปสอบแล้วทุกคนจะต้องผ่านทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จใช่ไหมครับคนไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะมันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะแบบว่าเอ้ย เราไม่ดีพอหรือเปล่าพ่อแม่คาดหวังอะไรเราหรือเปล่า
แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจนะคะเพราะว่าคนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องภาวะที่เป็นแบบซึมเศร้าเยอะ
ในหัวข้อต่อไปของเรานะครับ คือเรื่องของการรวมพลังกันระหว่างรัฐบาลและวงการบันเทิงที่ช่วยทำให้ pop culture ของเกาหลี กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับ
รู้สึกว่าการสนับสนุนของประเทศเกาหลีเขาค่อนข้างจริงจังมากครับ ฉะนั้นเนี่ยการลงทุนของเขาเนี่ยเม็ดเงิน ทุกๆปีเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับผม เราจะเห็นคุณภาพของซีรีส์ช่วงหลังๆของเกาหลีค่อนข้างกระโดดมากเลยครับในระดับที่เทียบว่าเป็นฮอลลีวูดได้เลยอะครับ
เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ให้มีการแสดงออกเหล่านี้เยอะมากๆ อย่างที่เกาหลีก็จะมีพวก art gallery museum หรือว่าพื้นที่สำหรับการออกมา busking การออกมาเปิดหมวก การแสดง performance ห้องซ้อมเต้น ห้องซ้อมดนตรี ห้องซ้อมร้องเพลง หรือแม้แต่คาราโอเกะอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่ถูกมากๆเมื่อเทียบกับค่าครองชีพอย่างเงี้ยค่ะ
รัฐบาลเกาหลีใช้เงินงบประมาณหนึ่งก่อตั้งโรงเรียนสำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษก็คือเรียนตั้งแต่ประถมเลยนะคะเรียนตั้งแต่8ขวบขึ้นมา train เพื่อจะมาเป็นศิลปินตรงนี้จริงจังเลยไม่ว่าจะด้านเล่นบัลเล่ต์ด้านดนตรีคลาสสิกเด็กที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนตรงนี้ค่ะเด็กที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกับครูที่ดีที่สุดที่เขาจ้างมาสอนนะคะเด็กเหล่านี้คว้ารางวัลระดับโลกจำนวนมากค่ะให้ประเทศของเขา
และนอกจากนี้ในวิดีโอของเราก็มีแขกรับเชิญอีกท่าน นั่นคือท่านเอกอัครราชทูตณกรุงโซลมาช่วยตอบคำถาม และให้ข้อมูลข้อคิดต่างๆด้วยนะครับ
ครับเรื่องบทบาทของภาครัฐต่ออุตสาหกรรมบันเทิงเป็นเรื่องยอดฮิตนะครับในเรื่องของการ
การสร้างดาราในเรื่องของการเสนอแนวเพลง การทำธุรกิจ การหาตลาดในต่างประเทศเนี่ย
ภาคเอกชนเป็นคนคิดนะครับ สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยก็คือสร้างพื้นฐานให้แข็งแกร่ง พื้นฐานในที่นี้ก็คือความสามารถในเรื่องของดนตรี เพราะฉะนั้นสิ่งรัฐบาลทำก็คือสนับสนุนการเรียนดนตรี
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในระดับโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย สนับสนุนการจัดตั้งสถาบันดนตรีที่สอนเรื่องของการดนตรีและก็การแสดงนะครับให้มีคุณภาพนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นพื้นฐาน
และท้ายที่สุดเราก็อยากจะฝากข้อความดีๆ ไปให้ผู้ชมทางบ้านของเรา ด้วยหัวข้อ สิ่งที่ประทับใจจากเกาหลีจนอยากเอากลับมาแบ่งให้ไทย
หนึ่งก็คือในส่วนของพื้นที่สีเขียวแล้วก็พวกแบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่านอกจากพื้นที่สีเขียวมันจะช่วยในเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันก็เหมือนกับช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจถ้าสมมุติว่าอย่างกรุงเทพเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างพื้นที่สีเขียวได้อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันก็จะเป็น ไม่เป็นประโยชน์กับ หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็อย่างที่สองถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเราสามารถเอาอากาศของประเทศเกาหลีมาไว้ที่ไทยได้ก็คงจะดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มันตามมากับการแบบที่สภาพอากาศเปลี่ยนในทุกๆแบบ3เดือน4เดือนตรงนี้ก็คือในเรื่องของแฟชั่นหรือว่าความรู้สึกที่มีต่อสภาพอากาศนี้เหมือนกันเพราะรู้สึกอย่างคนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความสามารถในการแบบสร้างสรรค์แฟชั่นต่างๆแต่เราไม่สามารถเหมือนกับเรามี limit ในการสร้างสรรค์แฟชั่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าประเทศเรามันร้อนอย่างเดียวเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับเสื้อผ้ามันก็เลยได้แค่เหมือนไปไม่สุดแต่ว่าอย่างเกาหลีเงี้ยมีร้อนมากมีร้อนน้อยมีหนาวมีฝนมีหิมะมีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขา มันก็น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมคะที่ช่วยแบบผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นในส่วนนั้น
ในการทำงานศิลปะ ลิลลี่คิดว่าสิ่งสำคัญคือความพอดีและความเป็นธรรมชาติ ซึ่งบางทีการทำงานที่หนักเกินไปเรียนหนักซ้อมหนักเกินไป มันก็ทำให้ทุกอย่างออกมาแข็งแล้วก็เป๊ะไปหมด มันอาจจะดีดีมากจริงๆ ดี100%ไม่มีที่ติเลยแต่ไม่มีความเป็นธรรมชาติ มันก็เลยขาดเสน่ห์น้อยลงไปบ้างสำหรับคนไทยเนี่ยที่เราแบบทำงานศิลปะด้วยใจที่รักมันจริงๆอ่ะมันทำให้เราใส่ใจลงไปตรงนี้แล้วถ้าเราบวกกับความพยายามความจริงจังความอดทนที่เราได้จากเกาหลีอ่ะลิลลี่คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุด balance ที่ดีค่ะ
การศึกษาเนี่ยนะระบบการศึกษาของเกาหลีรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นระบบการศึกษาเนี่ยมันค่อนข้างเป็นระบบจริงๆนะครับก็การสอนเนื้อหาการสอนเนี่ยส่วนใหญ่ในเกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอนให้เราเนี่ย เอาไปใช้ได้จริงมันเป็นวิธีการสอนที่ดีมากเลยรู้สึกทำให้นักเรียนรู้สึกสนใจที่จะเรียน
ข้อดีประการแรกของเกาหลีที่ไทยควรพิจารณาคิดและนำมาประยุกต์ใช้ เริ่มต้นอันดับแรกเลยคือเรื่องของ
ความเป็นชาตินิยมแบบรักชาติ หรือที่เรียกว่า patriotism นะคือนั่นก็คือว่าคนไทยต้อง
มีท่าทีต่อ
ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของเราในเชิงบวก อันที่สองเนี่ย
ก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าภาครัฐเนี่ยก็คงต้องเข้ามาสนับสนุน แต่ไม่ใช่แทรกแซงนะครับ นั่นก็คือสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ในด้านสินค้าวัฒนธรรมหรืออุตสาหกรรมบันเทิงของเรา แบบที่ผมกล่าวไปแล้วในตอนต้นนะฮะเรื่องของ
ให้การศึกษาในเรื่องของความสามารถในเรื่องของศิลปะดนตรี ถ้าเราจะขายอุตสาหกรรมบันเทิงแบบเรียกว่าภาพยนตร์หรือเป็นเรื่องของเพลงนะครับ ให้การศึกษาในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเรื่องของ software development ถ้าเราอยากจะไปทางด้านอุตสาหกรรมเกม อันนี้ก็คือภาครัฐก็คงจะต้องเข้ามาช่วยในเรื่องพื้นฐาน
และนั่นแหละครับ ก็จบลงแล้วสำหรับรายการเยาวชนเปิดโลกตอนนี้ของเรา หวังว่าท่านจะได้ความบันเทิงและความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ